เพราะว่าเบลจะกลับไทยพรุ่งนี้ไงเบลก็จะขึ้นเครื่องพรุ่งนี้เบลน่ะไปซื้อที่ข้างในนี่จี้เห็นไหม ในข้างใน มันก็จะเป็นทองอันเดียวกันกับที่เบลใส่ทุกคนสวัสดีค่ะ Welcome to Iran บ้านเบลเองค่ะวันนี้เบลก็ ออกไปซื้อของมานะทุกคนเบลไปซื้อของมาเต็มเลย เพราะว่าเบลจะกลับไทยพรุ่งนี้ไงเบลก็จะขึ้นเครื่องพรุ่งนี้เบลน่ะไปซื้อยามาทุกคน ได้ยามาให้ลูกเต็มเลย มีทั้งยาแก้ไข้แก้ไอลดน้ำมูกเนาะแล้วก็ยาแก้ปวดฟันของน้องอดินด้วยเนี่ย ซื้อมา standby รอแล้วจ้ะ วันอะไรไข้เคยอะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้เพราะว่าเราซื้อยาไปด้วย อีกอย่างที่บอกอ่ะเหมือนกับว่าลูกเบลไม่ค่อยถูกกับยาที่เมืองไทยหรือเปล่าเพราะกินยาตัวไหนก็ไม่หายเลย แล้วทีนี้เบลก็เลยบอกพ่อบ้านว่าซื้อยาอันนี้ให้หน่อยซื้อไปด้วยอ่ะถ้าลูกมีไข้ก็ให้รีบกินดักไว้เลยจะได้แบบเพราะว่าที่เนี่ยที่ iran ก็ร้อนมากน้องอนาก็เป็นไข้มีน้ำมูกอ่ะก็เอายานี่ให้กินแต่ว่าไม่ตัวร้อนนะทุกคนแต่ก็มีน้ำมูกก็ให้ยากินยาเรื่อยๆไง ร้อนมาก40องศาเลยที่เนี่ยนะร้อนร้อนสุดๆออกไปข้างนอกนี่เหงื่อดูเหงื่อเบลเต็มเลยเหงื่อเบลเต็มเลยทุกคนดูกำไลสวยไหม <laughs> เอาเลยมาอวยกัน กำไลเนี่ยนะเบลทำเป็นแบบอันนี้คิดเอาเองนะเป็นแบบหินนำโชคประจำวันเกิดเบลเกิดวันอาทิตย์ใช่ไหมทุกคนวันอาทิตย์อะสีของกาลากินีสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ที่ใส่หินนะเขาจะไม่นิยมใส่สีฟ้าสีนินสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ยก็จะเป็นเบลก็เลือกเอาสีที่มันแบบสีเขียวจะแบบมีเสริมเสน่ห์บารมีสีแดงนี่ก็จะเป็นสีประจำวันเกิดสีขาวก็เรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยใช่ไหมสีส้มสีเหลืองแล้วก็เอามาร้อยเรียงกันให้มันแบบสวยงามแล้วเบลก็ใส่จี้ดวงตา เนี่ยนะคน iran เขาก็จะมีติดทุกบ้านเลยนะทุกคนเวลาที่เด็กๆอย่างเงี้ยก็เอาใส่ให้มันจะได้ป้องกันภัยร้ายหรือว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพูดผีปีศาจอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่ไว้เบลก็ซื้อให้ลูกคนละเส้นเลยใส่คล้องคอไปเลยป้องกันผีจา เนี่ยขนมปังก็ซื้อมา จะเอาไปด้วย ขนมปังเนี่ยจะเอาไปแบบใส่กับกินให้ลูกกินกับไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยไงทุกคนเนี่ย มันก็จะเป็นขนมปังแผ่นบางๆนี่ของ iran ซื้อมา3ห่อทุกคน ได้รองเท้ามาด้วยนะคะได้รองเท้ามาด้วย เพราะว่าเดินไปเจอรองเท้าอุ้ยสวยจังเลยก็เลยอยากได้ทุกคนดู ใส่แบบมันจะได้เดินสบายสบายไปชอบใส่รองเท้าแบบนี้มากมากกว่ารองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบมันร้อนมันสวยก็จริงนะรองเท้าผ้าใบใส่แล้วทะมักนับพะแมงดีแต่ว่าแบบนี้ก็คือไม่ชอบเลิศกว่า ใส่ลงมา300นะเนี่ยนี่300 บาทนะจ้านี่300 บาทค่ะ ได้ผักสลัดมาด้วยวันนี้จะทำแบบเลี้ยงส่งหน่อยนะเบลกับพ่อบ้านก็จะได้แบบ ไปอันนี้แล้วไงเบลก็จะไปหาแม่ไงพ่อบ้านก็จะอยู่คนเดียวเราก็จะเลี้ยงส่งกันสักหน่อยได้ผักสลัดมาด้วยจะทำปิ้งย่างกันทุกคน ได้ไก่มาด้วยนี่ไก่ เป็นพวกจะย่างแบบตับ แกะมาด้วยแล้วก็แบบพวกเครื่องในหัวใจ อันนี้ไก่หมักพ่อบ้านนางซื้อมา ไก่หมักอันนี้นางซื้อมาไว้ใส่ตู้เย็นไว้เวลาเราไม่อยู่ก็จะทำแบบง่ายๆก็จะเอาไปจี่ในกระทะแล้วก็กินกับข้าวกินขนมปังของนางไปเนาะ ตามสไตล์คนอยู่คนเดียวผู้ชายอยู่คนเดียวก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน เราจะเอาอันนี้ไปด้วย ชีสที่ไปกินกับขนมปังตอนเช้าทุกคนเอ้ยหาที่เมืองไทยแถวบ้านเบลอ่ะมันไม่ค่อยมีมันไม่ได้อยู่ในเมืองไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของคนต่างชาติเยอะใช่ไหมมันก็จะไม่ค่อยมีเนี่ยเบลจะเอาอันนี้ไปด้วยนี่มันจะเป็นเอาไว้ให้ลูกกินกับขนมปังอันนี้แหละตอนเช้าจะได้ไม่ยุ่งยาก ไม่รู้มันจะเสียไหมนะ อันเนี้ยเบลไปเจอที่ห้างในบิ๊กซีนะแบบนี้มี250เกือบ300นี่ไม่รู้ว่าจำราคาผิดไหมแต่ว่าเบลจำได้ว่ามันแพงเบลก็เลยไม่ซื้อให้ลูกกิน <laughs> มันแพงเกิน แพงพอดเว้ยเราก็แบบ กินข้าวก็ใครกินข้าวก็ปะทูแล้วก็แล้วสิมาอีกอย่างมากมายกลับมากินที่ร้านค่ะเราก็เลยบอกลูกอย่างนี้ทุกคน เราก็เลยซื้อไปเนี่ยอันนี้ซื้อมาให้พ่อบ้านนางกินที่บ้านนะมาหมดพอดีเนี่ยก็ซื้อเอาไป2 อันทุกคน ไม่อยากกลัวมันเสียอยู่เพราะว่าเราไปเนี่ยเราไปหลายที่ไง เนี่ย โยเกิร์ตก็ได้มานะนี่ อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตรสหวานที่ iran ก็จะมีโยเกิร์ตรสเปรี้ยวแล้วก็โยเกิร์ตกินกับข้าวใช่ไหมอันนี้จะเป็นโยเกิร์ตรสหวานเป็นแบบ fruity ผลไม้มีรสพีชรสสตรอเบอรี่อันนี้จะเป็นรสเบอร์รี่พวกแบบรวมเบอร์รี่เอาอะโลเวราด้วยแล้วก็มีเม็ดอะไรไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเบลจะเปิดกินเลย เบลเคยกินบ่อยนะทุกคนตั้งแต่มานะตอนแรกก็มีแต่รสเปรี้ยวใช่ไหมเบลก็เลยถามพี่สาวพ่อบ้านว่าวันที่เราไปเที่ยวไทยด้วยกันพี่เบลก็เลยถามพี่สาวพ่อบ้านว่าที่เมืองไทยมันมีโยเกิร์ตแบบหวานอร่อยแบบเงี้ยเป็นรสผลไม้รส fruity ก็เล่าให้พี่สาวพ่อบ้านฟังนางก็เลยว่าที่ iran ก็มีนางก็เลยไปซื้อมาให้เบลลองชิมทุกคนเนี่ยเรือรสนี้มีละซื้อมา3 รสให้เบลกินอู้ติดใจเลยหวานๆเนี่ยเป็นคนติดหวานมากแต่ว่าถ้ากินโยเกิร์ตแบบธรรมชาติกินกับข้าวอันนั้นจะบำรุงแล้วก็มีประโยชน์อันเนี้ยกินได้อย่าบ่อยนะมันหวานไงทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ด้านในมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ไหม มันจะเป็นรสพวกแบบเบอร์รี่ต่างๆเดี๋ยวช้อนก่อน เอานะ เอาไหม กินไหม เอาไหมลูก มันไม่หวานมากนะ มันไม่หวานมาก มันจะแบบเป็นโยเกิร์ตแบบไม่หวานมาก เอาไหม มอส โคชมาเซ่ อร่อย มันก็จะมีเนื้อแบบผลไม้อยู่ข้างในด้วย เนื้อผลไม้อยู่ข้างใน อร่อยดี พรุ่งนี้เบลออกจาก Iran ก็ประมาณ 3 ทุ่มนะทุกคนก็จะถึงเมืองไทยวันที่ 11ตอนเช้า เลย ไปถึงเมืองไทยตอนเช้า อร่อยมากเย็นชื่นใจกับอากาศร้อนๆ กินโยเกิร์ตแล้วก็อิ่มเลย น่ะมีเนื้อผลไม้เยอะมากดู กำไรก็สวย อันสีเขียวน่ะ แม่ย่าแกมาหาที่ว่าวันนั้นทำบุญกันใช่ไหม แล้วคราวนี้ แกก็เลยบอกว่ามันสวย แกบอกอย่างนี้แล้วก็เลยถอดให้แกใส่ แล้วก็เลยไปเอาอันใหม่ ตัวจี้ข้างในนี่จี้เห็นไหม ในข้างใน มันก็จะเป็นทอง ทองอันเดียวกันกับที่เบลใส่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ที่ Iran มันขายได้นะทุกคน มันขายได้มันเป็นทองเค ทอง 24K แต่ข้างนอกไม่นะ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเขาเคลือบไว้ข้างในเนี่ยมันก็จะสลักเป็นทอง ทอง 24K สวยเบลชอบ เอเซสซอรี่แบบนี้มาก แล้วรูปดวงตาแล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เห็นแล้วมันสะดุดตาเลย
อากาศช่วงนี้ร้อนเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวแล้วก็ไปเก็บของกันต่อนะทุกคนเราก็เก็บของกันไปเพราะพรุ่งนี้เบลก็จะเดินทางแล้วเราไปเจอกันอีกทีที่เมืองไทยนะคะ ทุกคนไปดูว่าแม่เบลจะผ่าตัดเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบลด้วยนะคะ Super Thanks อย่าลืม5 บาท 10 บาทค่าหมอลำจ้าวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ